ขอแค่ไม่กำเนิดก็พอ อืม ถึง ถึง ถึงแน่นอน ยังไงก็ถึง การันตี การันตีเองเลย ห้าทุ่มเที่ยงคืนพอดี
I need a weapon.
โอ้โห ได้เลย ได้เลยครับ
อาเล้นใหญ่น้อยที่มีแผลแรง
เฮ้ยบอลขอบคุณครับ
เอง
พร้อมรับครับพี่บอล อยากให้พี่เป็นเมนช่องผมได้เลยครับน้องชาย สิบเอ็ดคิวนะ รอแท็กพี่มาก็ได้นะ เฮ้ย ไม่ตาย ผมเดินไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรอะ เอาดีพี่ โอ้ย
สิบห้าคิวพร้อมห้าร้อยบาทครับจัดไป
โอ้โห ได้เลยครับ สิบห้าคิว พลังมา พลังมา โอ้ยขอบคุณอีกห้าสิบโดเนทนะครับพี่บอล พลังมาแล้ว กระโดดมายิงผมไม่รอดเนี่ย ใช่ครับประมาณนั้นพร้อม chicken dinner โอ้โห ขอบคุณครับ
ใช่ครับประมาณนั้นพร้อมชิคเก้นดินเนอร์
โอ้โห ได้เลยครับ พร้อม chicken dinner ด้วยนะ จัดไปครับ โอ้ยอยากไปข้างบนน่ะ ไปเก็บบัตรเกิดกันดีกว่าทุกคน ฟาร์มชิลเลยนะหนุ่มน้อย ฟาร์มไม่แบ่งใครเลยอ่ะเราอ่ะ เปลี่ยนลูกซองก่อนฮะ เปลี่ยนเป็นลูกซองก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหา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 ผมไม่เจอ ขอแค่ไม่กำเนิดก็พอ อืม อีกห้าตัว ไปวะ มาจัดโอ้โหไม่จริงเลย เกือบบ่รอด เกือบบ่รอดครับ อ๋อ โอ้ my god
นี่ค่ามัดจำไว้ก่อนค่าช็อตสวยๆ
โอ้โห สอบสวยๆด้วยประเด็นโอ้ยขอบคุณครับ เกินไปมาก ขอบคุณนะครับพี่บอล สิ่งที่ยากคือผมต้องกินไก่ด้วย อืม เกือบไม่รอด เรียบร้อย อีกสองต่อ ขาดอีกสองต่อ กับอีกสองชีวิต ไอ้กับอีกหนึ่งชีวิต ในเวลาเข้าวงทุกคน เราจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ เราจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ ไป
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้
ไปครับ โอ้
กระโดดกันคอกระโดดกันคอกระโดดกันคอโอ้
ยา เอ้ย อย่านะ อย่านะ
คิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความพัวกันใจ เดี๋ยวกระโดดกันคอ
โอ้ย ไปก่อน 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 โอ้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ย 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 อีกรอบนึง อีกรอบนึง
กระโดดกันคอกระโดดกันคอโอ้ โดนขย้ำตายนานานากูแปลงร่างได้ลาลานาหมาป่าเดียวได้ตายตายตาย ยิง ใจเสือตายนายนายมึงหนีไม่ได้นายนายนายหมาป่าเดียวได้ลาตายตาย
มาดิน้อง
เออเออ เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวได้เดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้
มา มา ระวังตัวไว้ด้วย
กระโดดกันคอกระโดดกันคอ
มาดิน้อง มาดิน้อง
มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหมกูได้กินความพัวกัน้ใจเดี๋ยวกระโดดกันคอกระโดดกันคอ
โอ เกือบ แล้วยังเข้า โอ้ย โอ้ยน้ำมูกไหลเลย โอ้โหย โอ้ย my god เฮ้ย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  โอ้ยเกือบ
We are number one.
เฮ้ย โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ย